อยู่กันก่อนแต่ง เปิด 6 คู่รักคนดังในวงการบันเทิงเมินดราม่าอยู่ด้วยกันก่อนแต่ง ก็เรียกได้ว่าไม่แคร์สื่อในแง่ลบเลย ยืดอกยอมรับแบบแมนๆว่าอยู่ด้วยกันก่อนแต่ง และแถมงานวิวาห์ของแต่ละคนนั้นก็ยังไม่มีวี่แววมาในเร็วๆนี้ จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า คู่ที่ 6 เค้กณัฐวรรธน์และคริสซี่กฤษรี เปิดกันที่คู่รักที่ไม่ขอแคร์คำสื่อใดๆ ที่ออกมายอมรับแบบไม่แคร์สื่อว่าอยู่ด้วยกันก่อนแต่ง ทั้งยังได้ออกมารีวิวชีวิตการอยู่ก่อนแต่งให้ฟังด้วยว่าเป็นการทดลองการอยู่ก่อนแต่ง ซึ่งก็จะมีอุปสรรคปัญหาใหญ่ๆรวมถึงนิสัยส่วนตัวด้วยความที่ผ่านอะไรด้วยกันมา พอย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้วก็มีปัญหาน้อยมากๆ มีแต่ปัญหาเล็กๆน้อยๆพอมันได้ปรับจูนอะไรกันแล้วทางคุณพ่อคุณแม่ก็โอเค เพราะว่าต่างคนก็ไม่ได้มาอยู่บ้านเฉยๆอาสาช่วยคนที่บ้านอยู่เสมอช่วยดูแลครอบครัวและสร้างครอบครัวไปด้วยกัน คู่ที่ 5 ฮั่นอิสริยะและซอจียอน ต่อกันที่คู่รักต่างชาติสาวเกาหลีกับหนุ่มไทย หลังจากที่เปิดตัวคบหาดูใจกันนั้นก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ปีที่ 5 แล้ว แถมยังยอมรับแบบตรงๆว่าครอบครัวไฟเขียวและทางบ้านของซอจียอนนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องการอยู่ด้วยกันก่อนแต่ง พร้อมทั้งอนุญาตให้ทั้งคู่นั้นอยู่ด้วยกันก่อนแต่งได้ ส่วนเรื่องการแต่งงานนั้นก็มีการคุยกันบ้าง แต่ยังไม่ได้วางแผนเป็นจริงเป็นจัง คู่ที่ 4 นิววงศกรและนาวทิสานาถเป็นอีกคู่รักมาราธอนที่เพิ่งจะเซอร์ไพรส์ฉลองครบรอบ 10 ปีไปด้วยกันหมาดๆแม้ว่าที่ผ่านมานั้นจะมีปัญหากันบ้างเพราะด้วยความที่อายุห่างที่เวลาถูกสัมภาษณ์เรื่องแต่งงานทีไรแต่ก็ยังไร้แผนแต่งงานทุกทีแม้ว่าทั้งคู่จะเคยคิดแต่งงานมีครอบครัวแต่พออยู่ด้วยกันนานๆแล้วมันเลยจุดๆนั้นมาแล้วเพราะว่าการแต่งงานก็ไม่ใช่จุดจบเรื่องของความรัก คู่ที่ 3 ธันวาสุริยะจักรและกินอัษฎาพรเป็นอีกคู่รักที่คบหากันมานานเกือบ10 ปีแล้วที่ทั้งสองเวลาถามถึงแผนเรื่องการแต่งงานทีไรก็มักจะไม่มีแผนเป็นข่าวดีมาให้แฟนๆได้ยินสักเท่าไหร่เมื่อเวลาถูกถามคิดอย่างไรกับการอยู่ก่อนแต่งธันวาก็บอกว่าตอนนี้ต่างคนต่างทำหน้าที่ไปถึงเป้าหมายของตัวเองไปก่อนและระหว่างนี้ก็อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆยังมีเป้าหมายหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าขอโฟกัสในหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก่อน คู่ที่ 2 ก๊อตจิรายุและโบเบญจวรรณก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ถูกจับตามองว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกันสักทีโดยทั้งสองก็ได้บอกว่ายังไร้แผนงานวิวาห์เพราะว่ายังไม่คิดที่จะแต่งงานอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะว่ายังอยู่ด้วยกันได้ทุกวันนี้ก็เพราะรักแม้ว่าใครจะมองว่าอยู่กินกันก่อนแต่งมันไม่ดีแต่งานนี้หนุ่มก๊อตก็เลยบอกว่าห้ามความคิดใครไม่ได้เมื่อคนมองว่าอยู่กันก่อนแต่งเพราะว่าทั้งคู่ไม่ได้มองว่าเรื่องการแต่งงานเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตแต่ทำให้ทุกวันนี้ให้มีความสุขกันก็พอ คู่ที่ 1 เต้นันทสายและเก๋ยืดอกยอมรับเลยว่าอยู่กินกันก่อนแต่งกับแฟนสาวนอกวงการมานานกว่า 20 ปีแล้วแถมก็ยังมีข่าวการเลื่อนแผนงานวิวาห์ออกมาหลายรอบจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นวี่แววแผนวิวาห์ควงแฟนสาวเข้าประตูวิวาห์ออกมาสักทีและเวลาถูกถามว่าจะแต่งงานกันหรือไม่ทางฝ่ายชายเองก็ได้ตอบว่าอยากแต่งแต่ทางแฟนสาวก็ดักไว้ก่อนบอกว่าอย่าจัดเลยดีกว่าเปลืองเงินเอาเงินไปลงทุนทำธุรกิจไม่ต้องจัดจะดีกว่าแค่ตื่นหน้ามาเจอกันหันมายิ้มให้กันทุกเช้าก็พอแล้วแถมในอนาคตทั้งคู่ก็ยังมีแผนย้ายไปอยู่ต่างประเทศด้วยกัน